大家好 วันนี้ก็มาเจอกันบทที่ 3 นะคะ 第三课 บทนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอาการป่วยของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ชื่อบทบทนี้นะคะ ออกเสียงว่า我生病了我生病了แปลว่า ฉันป่วยแล้ว我แปลว่าฉัน生病แปลว่าป่วย了แปลว่าแล้ว我生病了แปลว่า ฉันป่วยแล้ว มาดูคำศัพท์กันค่ะ คำที่หนึ่งนะคะคำนี้นักเรียนดูรูปแล้วแปลว่าอะไรคะคำนี้นะคะ อ่านว่าหลิวปีชุยหลิวปีชุยนะคะหลิวปีชุยแปลว่ามีน้ำมูกนะคะคำนี้ก็เหมือนกันค่ะ แปลเหมือนกันนะคะ อ่านว่าหลิวปีถีหลิวปีถีคำว่าเป็นน้ำมูกเนี่ยหรือว่ามีน้ำมูกเนี่ยมีสองคำนะคะคำที่หนึ่งอ่านว่าหลิวปีชุยคำที่สองอ่านว่าหลิวปีถีอ่านตามเราซื้อค่ะหลิวปีชุยหลิวปีถีเป็นน้ำมูกคำต่อไปค่ะคำนี้นะคะ ดูจากรูปแล้วแปลว่าอะไรคะคำนี้อ่านว่า咳嗽咳嗽นะคะ咳嗽นี่แปลว่าไอนะคะ咳嗽ไออ่านตามเราชื่อค่ะ咳嗽ไอนะคะ เห็นไหมคะไอเนี่ยต้องเอาแขนนะคะ มาปิดปากหรือว่าผ้านะคะ ปิดปากเชื้อจะได้ไม่กระจายนะคะคำนี้ดูจากรูปแล้วนะคะ แปลว่าอะไรคะคำนี้นะคะ อ่านว่า ตู้จื่อท่งตู้จื่อท่งตู้จื่อท่งแปลว่าปวดท้องนะคะ ออกเสียงตามเราซื้อค่ะ ตู้จื่อท่งปวดท้องคำนี้นะคะ อ่านว่าฟาซาวฟาซาวฟาซาวเนี่ยแปลว่าเป็นไข้หรือว่าเป็นหวัดนะคะ อ่านตามเราซื้อนะคะฟาซาวไข้คำต่อไปค่ะคำนี้นะคะ ดูจากรูปนะคะเขาปวดฟันออกเสียงว่าหยาท่งหยาท่งหยาท่งแปลว่าปวดฟัน อ่านตามเราซื้อนะคะหยาท่งปวดฟันคำนี้นะคะชื่อเย่าชื่อเย่าชื่อเย่าแปลว่ากินยา อ่านตามเราซื้อค่ะชื่อเย่ากินยาคำนี้นะคะ แปลว่า ดื่มน้ำออกเสียงว่าเฮอชุยเฮอชุยแปลว่า ดื่มน้ำอ่านตามเราซื้อนะคะเฮอชุยดื่มน้ำอันนี้เป็นอาชีพนะคะคำนี้ออกเสียงว่าอีเซิงอีเซิงแปลว่า หมอหรือว่าคุณหมอนะคะ อ่านตามเราซื้อค่ะอีเซิงหมอคำนี้อ่านว่าหู้ชื่อหู้ชื่อแปลว่าพยาบาล อ่านตามเราซื้อค่ะหู้ชื่อพยาบาลคำนี้นะคะ อ่านว่าปิ้งเหรินปิ้งเหรินปิ้งเหรินแปลว่าคนป่วย อ่านตามเราซื้อนะคะ ปิ้งเหรินคนป่วย เดี๋ยวนักเรียนมาดูบทความนี้นะคะ มีคำศัพท์ใหม่คำที่หนึ่งเนี่ย อ่านว่า 在在แปลว่าอยู่ เจีย บ้าน ตัว มาก ซิวซีพักผ่อนนะคะ 在แปลว่าอยู่ เจียแปลว่าบ้าน ตัวแปลว่ามาก ซิวซีแปลว่าพักผ่อน มาดูบทความกันค่ะ อ่านว่า 鼻水鼻水流不停鼻水鼻水流不停นะคะ แปลว่าน้ำมูกเนี่ยไหลไม่หยุดเลย ต่อไปค่ะ咳嗽咳得真难过咳嗽咳得真难过แปลว่า咳嗽แปลว่าไอนะคะ ไอก็คือไอจนไอแบบยากลำบากนะคะ ต่อไปค่ะ看医生看医生医生แปลว่าหมอ看แปลว่าดูนะคะ ก็คือไปหาหมอ ไปค่ะ要吃药要吃药要แปลว่าต้องการ要ตัวแรกนะคะแปลว่าต้องการ要ตัวที่สองแปลว่ายา要吃药ก็คือต้องกินยา ต่อไปค่ะ生病生病แปลว่าป่วยนะคะ在แปลว่าอยู่ เจียแปลว่าบ้าน ตัวแปลว่ามากซิวสีแปลว่าพักผ่อนนะคะ生病在家多休息生病在家多休息ก็คือป่วยเนี่ยให้อยู่บ้านพักผ่อนมากๆนะคะ เดี๋ยวอ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ鼻水鼻水流不停咳嗽咳得真难过看医生要吃药生病在家多休息อีกรอบนะคะ鼻水鼻水流不停咳嗽咳得真难过看医生要吃药生病在家多休息เดี๋ยวมาดูงานของนักเรียนกันนะคะ เราจะให้นักเรียนฝึกพูดบทความนั้นนะคะ แล้วก็อัดคลิปท่องบทความนะคะ ส่งให้หลังซื้อดูนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะว่าท่องยังไง นักเรียนส่งคลิปมาให้เราซื้อดูเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ 再见。